สวัสดีครับ ผมนายบุญฤทธิ์ ดีนนุ้ย วันนี้จะมานำเสนอสวิตช์ควบคุมการเปิดปิดรีเลย์นะครับ มีสวิตช์สี่ตัวแล้วก็ตัวต้านทานสี่ตัวนะครับ จะใช้โหลดกระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสไม่เกินหนึ่งแอมป์นะครับ แล้วก็มากดที่โค้ดนะครับ กด compile นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ .hex นะครับ แล้วก๊อปจาก C ไป .hex นะครับ แล้วเข้าไปที่บอร์ด Arduino แล้วก็กดลบแล้วก็ใส่ .hex ไปในช่องครับ กดโอเค จากนั้นก็กด run เลยนะครับ กดสวิตช์หนึ่ง สวิตช์สอง สวิตช์สาม สวิตช์ที่สี่ เห็นได้ว่า contact เชื่อมต่อกับ เอ็น โอ แล้วก็หลอดไฟก็จะติดนะครับ กดสวิตช์เปิดปิดได้เลยครับ